สวัสดีค่ะ อี พี ที่สี่แล้วนะคะ อี พี นี้จะพูดถึงโจทย์พิเศษนะคะ ตั้งแต่หน้า แปด จนถึงหน้าที่ เก้า เลยนะคะ ซึ่งงานท้ายคาบนะคะ ก็คือแคปหน้าที่ เก้า หน้าเดียวนะคะ ส่งครูตอนท้ายคาบนะคะ ส่งตามกำหนดตามเวลาด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมทำกันด้วยนะคะ โอเค งั้นเรามาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ
ต่อเลย โจทย์พิเศษค่ะ หน้าแปดนะ จริงๆเขาให้เราแสดงถูกไหม เราก็จะแสดง ด้วยการทำอะไร แยกตัวประกอบก็พอแล้วนะจ๊ะ ดังนั้นก็คือหาว่าลิมิตของ x เข้าใกล้หนึ่ง ข้างบนก็แยกเป็นสองอัน ก็จะกลายเป็น x ลบหนึ่งกับ x บวกหนึ่ง ข้างล่างล่ะ ข้างล่างก็จะเป็น x กำลังสามลบหนึ่งกับ x กำลังสามบวกหนึ่ง เฮ้ย ทำไมเนี่ย อืม x กำลังสามบวกหนึ่ง โอเคนะคะ ยังตัดกันไม่ได้ทำไงล่ะ ใช้วิธีการแยกก้อนข้างล่างอีก อ่ะ ก็จะได้เป็น ลิมิตของ x เข้าใกล้หนึ่ง ข้างบนไม่ได้แยกละ ข้างบนแยก เสร็จละ ข้างล่างล่ะ แยกอะไรได้บ้าง ผลต่างกำลังสามค่ะ ก็จะเป็น x ลบหนึ่ง x กำลังสองบวก x บวกหนึ่ง นะคะ อันต่อมาก็จะเป็น x บวกหนึ่ง กับ x กำลังสองลบ x บวกหนึ่ง ตัดค่ะ ตัดก้อนนี้กับก้อนนี้ โอเคนะ เสร็จแล้วเอาหนึ่งแทนค่าค่ะ ก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนด้วย อันนี้กั้น อันนี้เป็นสาม ก้อนหลังเป็นอะไร ก้อนหลังเป็นหนึ่ง ดังนั้นข้อนี้ตอบหนึ่งส่วนสามค่ะ พิสูจน์ว่าเป็นจริง โอเคนะต่อเลยนะคะ ข้อสองค่ะ ข้อสองให้แสดงอีกละ ก็ต้องทำไง คอนเหมือนเดิม ก็จะได้ว่า ลิมิตของ x เข้าใกล้ศูนย์ ได้เป็นรากที่สามบวกหนึ่งลบหนึ่งส่วน x คอนด้วยอะไรรากที่สาม ต้องคอนด้วยผลต่างกำลังสามเนาะอ่ะถ้าใครยังจำไม่ได้นะคะ ให้จำไว้ว่าหน้าลบหลังถูกไหม ต้องคูณกับหน้ากำลังสองบวกหน้าหลังบวกด้วยหลังกำลังสองนะคะ เราก็จะได้เป็นคอนด้วยตัวหลัง เราก็มองก้อนนี้เลย จะได้ใส่เป็นนะคะ อ่ะ ก็จะเป็นรากที่สามของ x บวกหนึ่งกำลังสอง โอเคนะ บวกหน้าหลังหลังหลังเป็นหนึ่งหน้าเราก็เป็นรากที่สามของ x บวกหนึ่งแล้วก็บวกหนึ่งตัวบนเป็นยังไง ตัวบนเป็นยังไง ตัวล่างเป็นแบบนั้น ก็จะกลายเป็นรากที่สามของ x บวกหนึ่งยกกำลังสองบวกด้วยรากที่สามของ x บวกหนึ่งแล้วก็บวกกับหนึ่งเพราะนั้นถอดออกมานะคะ ก็จะกลายเป็นลิมิตของ x เข้าใกล้ศูนย์ข้างบนทำออกมามันต้องได้เป็นหน้ากำลังสามลบหลังกำลังสามนะ โอเค ดังนั้นต้องได้อะไรจ๊ะ อ่า ต้องถอดอันนี้ออกมาแล้วก็จะเป็น x บวกหนึ่งลบหนึ่งส่วนด้วย x วงเล็บรากที่สามของ x บวกหนึ่งกำลังสองบวกกับรากที่สามของ x บวกหนึ่งแล้วก็บวกหนึ่งตัดอะไรได้หนึ่งกับหนึ่งอะไรอีก x กับ x ถูกไหมคะ ดังนั้นแทนค่าศูนย์เข้าไปค่ะ ก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งส่วนสามเป็นจริงตามที่เขาบอกเขาให้เราแสดงนี่เราก็ต้องแสดงให้เห็นว่ามันเท่ากับหนึ่งส่วนสามจริงๆนะนะคะ ถ้าเราไม่แม่นเรื่องกำลังสามหรือรากที่สามอะให้เขียนตรงเนี้ยเป็นแพทเทิร์นไว้ก่อน แล้วเราค่อยเขียนตามที่เขาบอกเรามา โอเค
อ่ะ เรามาต่อกันที่ข้อสามนะคะ ฟังดีๆนะ ถ้ามันเป็น จี เอ็กซ์ ถูกไหม แล้วเป็นแบบนี้เหมือนกัน ครูเคยบอกแล้วว่ามันตัดกันไม่ได้นะคะ มันจะตัดได้ก็ต่อเมื่อหนู take limit ถูกไหม โอเค ดังนั้นเรามาหาก่อนโจทย์เขาต้องการหาลิมิตของ จี เอ็กซ์ เมื่อ x เข้าใกล้ลบสี่ เรามาทำค่อยๆทำนะคะ ก็จะได้เป็นลิมิตของ จี เอ็กซ์ ที่ x เข้าใกล้ลบสี่ได้เป็น x บวกสี่คูณกับ เอฟ เอ็กซ์ ส่วนด้วย x บวกสี่ เมื่อ take limit แบบนี้แล้วอ่ะ สามารถตัดกันได้ไหม เราจะทำได้ก็ต่อเมื่อมันอยู่ในอยู่ในลักษณะไหน อยู่ในลักษณะที่มีลิมิตนะคะ จะตัดกันได้ ตัดกันได้เลย แสดงว่าโจทย์เขาต้องการหาลิมิตของ x เข้าใกล้ลบสี่ของ เอฟ เอ็กซ์ ก็กลับมาดู เอฟ เอ็กซ์ ต่อ ตรงนี้ใช้ไหมสมการนี้ ไม่ใช้นะคะ มาดูสมการข้างบนกัน สมการข้างบนก็จะได้เป็นลิมิตของ x เข้าใกล้ลบสี่ของ x ลบ root x กำลังสองบวกเก้าเรียนดูนะ x กำลังสองบวกเก้าเนี่ย มันหมายความว่าถ้าลบสี่
ทางไหนก็ตาม ตัวมันก็ยังมากกว่าเก้าอยู่ดี ข้างในนี้เป็นค่าบวกแน่นอน x กำลังสองได้ค่าบวกแล้วบวกกับเก้าอีก เห็นไหม ตัวบวกบวกกับตัวบวก ยังไงในรูทเราก็เป็นค่าบวกแน่นอน อันนี้พิจารณาแล้ว โอเค แทนค่าได้ ก็จะกลายเป็นลิมิต ของ อ๋อ แทนค่านี่ แทนค่าขอโทษ แทนค่าได้แล้วนะคะ ก็จะกลายเป็นลบสี่ลบกับ รูทสิบหกบวกเก้า ก็จะกลายเป็นลบสี่ลบกับห้าตอบลบเก้า เป็นจริงตามที่โจทย์บอกนะคะ นะ ระวังดีๆนะคะ ตัดกันไม่ได้นะ อ่ะ ข้อสี่ มีข้อห้าอีก ข้อสี่นะคะ ดูดีๆ ข้อนี้ มีรูทซ้อนรูทก็จริง แต่ว่าคอนจูเกตรอบเดียว แต่ระวังการใช้เครื่องหมายดีๆนะคะ ยังไง อ่ะ มาดูกัน ลิมิตของ x เข้าใกล้ลบสาม ข้างบนแยกออกมา แต่ด้วยความที่ลบสาม ดูดีๆนะ เวลาเราแยกเราจะมาแยกมันเป็น x ลบสาม x บวกสาม เลยอะ ไม่ได้นะคะ ตรงนี้มันติดลบ ถอดออกมาเราต้องใส่แอป หรือให้ติดรูทไว้ก่อน มีค่าเท่ากัน รูท x กำลังสอง ลบสาม กับ รูท x กำลังสอง บวกสาม ทำไมต้องติดรูทนะ เหตุผลก็คือตัวนี้เป็นค่าลบ ถูกไหมคะ นักเรียนลองนึกภาพนะ ถ้านักเรียนเป็น ลบสามทั้งหมดยกกำลังสอง ลบเก้า และนักเรียนจะแยกออกมาเป็น x เลยไหม มันก็ไม่ได้ ถ้าเป็น x มันก็ต้องเป็นลบสาม ลบสามสิ ตัวนี้เป็นยกกำลังสองแล้ว ถอดออกมาจะเป็นติดลบได้ปะ ไม่ได้นะคะ ฉะนั้นป้องกันไว้ ถ้าเกิดหนูอยากให้ชัวร์ หนูใส่แอปก็ได้ค่ะ แยกออกมาก็เป็นแอป x ลบสาม กับแอป x แอป x ลบสาม กับแอป x บวกสาม แบบนี้ก็ได้ โอเคนะ แต่ครูใช้รูทจะได้เหมือนตัวข้างล่างแค่นั้นเอง อ่ะ ตัวข้างล่างของครู จะเป็นรากที่สิบสองลบ รูท x เห็นไหม ลบสาม แต่ conjugate ค่ะ conjugate ด้วย รูทสิบสองลบ รูท x กำลังสองบวกสาม ส่วนด้วย รูทสิบสองลบ รูท x กำลังสองบวกสาม ข้างบนเหมือนเดิม ข้างบนเหมือนเดิมนะคะ กลายเป็น รูท x กำลังสองลบสาม ได้อีกก้อนหนึ่ง ก้อนใหญ่ๆเลย ข้างล่างถอดรูทออกไปแล้วหายเนาะ ก็จะกลายเป็น สิบสอง ลบรูท x กำลังสอง ถอดออกมาเป็นอะไรจ๊ะ ลบ เก้า นะคะ อ่า เสร็จแล้วนะ ต่อมาได้เป็นอะไรเอ่ย ข้างบนเป็นเหมือนเดิม เขียนตัวใหญ่เกินอ่ะ กลัวไม่พอจ้ะ อ่า โอเค เขียนพออยู่ค่ะ ข้างล่างล่ะ เราได้อะไร ข้างล่างเราได้เป็น สาม ลบกับ รูท x กำลังสอง จริงๆแล้วมันคือการเปลี่ยนตำแหน่งถูกไหม เปลี่ยนตำแหน่งของก้อนนี้ ถ้าครูถามว่าถ้าเกิดครูต้องการตัดกันน่ะ ตัดกันมันจะได้เป็นหนึ่งกับลบหนึ่งค่ะ เครื่องหมายมันสลับที่กันถูกไหม มันเปลี่ยนตำแหน่งกัน ฉะนั้นตัดกันตรงนี้มันจะกลายเป็นลบหนึ่ง อ่า แทนค่าไปแล้วนะคะ ข้างบน อันนี้เป็นลบสามเห็นไหม ระวังดีๆนะ ลบสามกำลังสอง ถ้าเกิดนักเรียนไม่ใส่รูทหรือไม่ใส่กำลังสอง ถอดออกมาเป็น x เลยอ่ะ หนูจะแทนลบสามมาเป็นลบสามนะ เข้าใจไหม จริงๆแทนที่แทนลบสามยกกำลังสองมันต้องได้เก้าก่อน ถอดรูทออกมาเป็นสาม เก็ตปะ แต่ถ้าเกิดหนูแทนออกมาเป็น x บวกสามเลยอย่างเงี้ย แล้วหนูแทนลบสามไป จะกลายเป็นศูนย์นะ ระวังดีๆนะคะ ระวังข้อนี้ไว้ดีๆนะคะ ย้ำแล้วนะ ย้ำแล้วนะ ฉะนั้นแทนค่าไป เก้า เก้า ถอดรูทออกมาก็เป็น หก คูณกับ สิบสอง ลบรูทสามกำลังสองก็เป็น เก้า สิบสอง ลบสาม ก็จะเป็น เก้า ถอด เก้า มาอีก เก้า บวกสาม เป็น หก นะคะ แต่ตัวส่วนติดลบ ข้อนี้ตอบลบสามสิบหก ระวังการใช้เครื่องหมายดี ข้อสี่เป็นยังไงอ่ะ ข้อห้าก็เป็นอย่างนั้น แตกต่างกันที่ข้างข้อห้าเป็นแอป ข้างบนเป็น x เป็น root x กำลังสอง แค่นั้นเอง อ่ะ เรามาดูกันทำยังไงอ่ะครู ไม่ยากเลยจ้า ใช้วิธีการ conjugate เหมือนเดิมนะคะ แต่ข้างบนก็จะเป็น f x เหมือนเดิมนะ ค้างไว้ ห้ามถอดนะคะ ไม่งั้นจะได้ค่าไม่เท่ากันนะ โอเค ลิมิตของ x เข้าใกล้ศูนย์ f x รากที่ ยี่สิบห้า บวก f x ลบห้า คอนทั้งบนและล่างก็จะเป็นรากที่ ยี่สิบห้า บวก f x บวกห้า ส่วนด้วยรากที่ ยี่สิบห้า บวก f x บวกห้า โอเค ข้างบนได้เท่าเดิมค่ะ ถูกไหมข้างบนในเท่าเดิมก็เป็น f x ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง รูทยี่สิบห้าบวก f x บวกห้า ส่วนด้วยข้างล่างก็จะเป็น ยี่สิบห้า บวก f x ห้ากำลังสองค่ะ ฉะนั้นตัดกันค่ะ ตัด f x ตัด f x ได้นะจ๊ะ เห็นไหม โอเคไหมคะ ถอดออกมา แทนศูนย์เขาเข้าไปก็จะเป็นห้าบวกห้า ข้อนี้ตอบ สิบจ้า เห็นไหม เท่ากัน โอเค ได้แล้วเนาะ เห็นไหมคะ วิธีการคิดคล้ายๆกัน ก็ไม่จำเป็นต้องถอดรูททุกๆอย่าง ดูดีๆว่ามันเข้าใกล้ตัวลบหรือเข้าใกล้ตัวบวกนะคะ เข้าถ้าเข้าใกล้ตัวบวกเนี่ย มันได้ตลอดเลย ก็คือถอดออกมาได้เลย แต่ถ้าเกิดเข้าใกล้ตัวลบก็ระวังดีๆนะคะ อ่ะ มาดูหน้าท้ายของคลิปนี้แล้ว เย้ ดีใจ ครูเนี่ยดีใจ โอเคนะคะ หน้าสุดท้ายของคลิปนี้ บอกอะไรบ้าง โดยให้ดูตารางอย่างเดียว มองซ้ายมองขวาดูตารางนะคะ อ่ะ มาดูพร้อมกันค่ะ ศูนย์ ให้ดูตรงนี้นะคะ ดูตรงตัวนี้กับตัวที่เป็นรอยต่อ ถ้าตัวที่ตัวนี้กับตัวรอยต่อตัวเดียวกัน ก็ให้ดูข้างบนกับข้างล่างน้อยกว่ากับมากกว่า อันนี้ไม่น่ายากแล้วเนาะ อ่ะ ศูนย์เข้าใกล้ศูนย์ค่ะ แทนตัวลบนะ ตัวลบนะคะ ก็จะเป็นอะไรดูอันบนอันล่างคะ อันบน อ่ะ สามลบศูนย์ก็จะเป็น สาม อันล่างค่ะ ก็เป็น สามกำลัง เฮ้ย สามลบศูนย์ อ่ะ เอาศูนย์ไปศูนย์ ศูนย์บวกสอง ศูนย์บวกสองได้สอง เท่ากันไหม ไม่เท่า แสดงว่า ไม่มี ลิมิต ที่ a เท่ากับสาม เท่ากับศูนย์ เป็น a นะจ๊ะ เอ๊ะ เป็น a หรือเป็น x เป็น x โอเค I'm sorry เป็น x เท่ากับศูนย์ โอเคค่ะ ต่อมาข้อที่สองค่ะ เป็นรอยต่อเหมือนกัน อ่า โอเค ดูตัวบนตัวลบค่ะ ก็เป็น สามลบหนึ่ง เป็น สอง ต่อมา เก้าลบเจ็ด เก้าลบเจ็ด เป็น สอง เท่ากัน ข้อนี้ตอบ สอง โอเคนะ ต่อมา ไม่เท่ากับ แสดงว่าเราสนใจก้อนล่างไหม ไม่เท่ากับ เอ้ย ไม่ใช่ ลิมิต เราไม่สนใจก้อนล่างเลย แสดงว่าเราแทนค่าแค่อันเดียว ถูกไหม ดูแค่ไม่เท่ากับนะคะ เอาสอง ก็เป็น สี่บวกหนึ่ง เป็น ห้า นี่ก็จะเป็น สี่บวกหนึ่ง ก็ได้ ห้า ตอบ ห้า เห็นไหม ก้อนข้างหลังเนี่ยจะขึ้นอยู่กับซ้ายกับขวานะจ๊ะ อ่ะ ต่อ เอาสองไปแทนค่ะ ก้อนซ้ายได้ หก ทางขวาก็ได้หกก็ตอบหก เห็นไหมง่ายๆนะ ต่อมาข้อห้า สอง ดูดีๆนะ ไม่ใช่ดูซ้ายดูขวานะ สอง เป็นค่าที่มันมากกว่าตัวเชื่อม รอยต่อ รอยต่อเป็นศูนย์นะ แต่เราต้องการสองถูกไหม เราก็แทนค่าในตัวที่มากกว่านะคะ มากกว่าทั้งสองอันเลย แสดงว่าข้อนี้ตอบ สอง สอง แล้วก็สอง แทนลงในก้อนนี้ก้อนเดียวนะคะ เพราะว่าสองมากกว่าศูนย์เนาะ เหมือนกันข้อหก ลบสอง น้อยกว่าศูนย์ถูกไหม ก็ต้องแทนในสมการบนถูกไหมคะ ก็จะกลายเป็น สี่บวกหนึ่ง เป็น ห้า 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 แทนได้ทั้งหมดเลยในก้อนเดียวกันนะคะ ต่อมาเป็น สาม ดีๆนะ สาม มันค่ามากกว่าถูกไหม หรือว่า สาม ก็ต้องดูซ้ายขวาถูกไหม อ่ะ ดูซ้ายขวา พิจารณาในรูทก่อน ตัวน้อยถูกไหมคะ ตัวน้อย ก็คือลบ ก็ไม่ใช่ลบ ก็คือ สองจุดเก้าเก้า สองจุดเก้าเก้า คูณสอง มันมาก มันแล้วก็มันบวกอีก ค่านี้ก็เป็นบวก ค่านี้ก็เป็นบวก โอเค ในรูทปลอดภัย แทน สาม ได้เลยค่ะ ก็จะเป็น หก บวก สาม ถอดรูทออกมาเป็น สาม โอเคนะ ต่อมา สาม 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 สอง หก ลบ สาม ก็เป็น สาม ตอบ สาม อ่า ต่อ เป็น อ่า ทางลบ อ่า เราดูทางลบนะคะ ลบสอง ทางลบ ดูก้อนนี้ได้ศูนย์แน่นอน ต่อมา ลบสอง ทางบวก ในรูททางบวก ก็จะเป็นลบหนึ่งจุดเก้าเก้า ลบหนึ่งจุดเก้าเก้า มีค่าน้อยกว่าบวกสอง แสดงว่าในรูทเป็นบวก โอเค แทนค่าได้เลยค่ะ เป็นศูนย์ ตอบศูนย์ ต้องรีเช็คทุกครั้งนะคะ มา ข้อเก้า ข้อเก้า ตัวน้อยกว่า ดูนี่ น้อยกว่าทางนี้ รีเช็คบ้าง ตัวน้อยกว่าก็แสดงว่าเป็นลบสองจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถูกไหม ลบสองจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง มันมากกว่าบวกสอง แสดงว่าในรูทของเราเป็นอะไรคะ ติดลบ หาค่าได้ไหม หาค่าไม่ได้นะคะ ว่าหาค่าไม่ได้ละ ดูฝั่งนี้บ้าง ลบสองทางบวกล่ะ ทางบวกได้ศูนย์ ค่าใดค่าหนึ่งหาค่าได้ก็คือ ไม่มีลิมิตนะคะ ที่ x เท่ากับลบสองค่ะ ถอดได้แล้วเนาะ ระวังดีๆนะคะ ข้อแปดข้อเก้าไม่ได้ทำเหมือนกันนะคะ ข้อสิบค่ะ ลบสาม ลบสามทางลบก็แทนก้อนบนเลยได้เป็นสอง โอเคนะ ลบสามทางบวก ลบสาม ทางบวกก็จะเป็นลบสองจุดเก้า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  ลบสองจุดเก้าเก้าเก้า ยกกำลังสอง มีค่าน้อยกว่าเก้าแน่นอน ข้างในนี้เป็นบวก ใช้แทนค่าได้เลยค่ะ เป็นศูนย์ ข้อนี้ตอบ ไม่มีลิมิต เพราะมันไม่เท่ากัน โอเค อ่ะ ต่อมา ถ้าเป็นแอปอย่างที่บอกค่ะ ให้ทำไงคะ แบ่งออกเป็นสองอัน ก็จะกลายเป็น อันบนเป็น x ลบหนึ่งส่วนด้วย x ลบหนึ่ง ในกรณีที่ x ลบหนึ่งมากกว่าเท่ากับศูนย์ อีกอันหนึ่งเป็น x ลบหนึ่งส่วน ไม่ใช่ x ลบหนึ่งสิ ลบ x บวกหนึ่ง ขอโทษค่ะ อ่ะ ก็จะเป็นใส่ลบด้วย ใส่ลบข้างหน้าด้วยนะคะ อ่ะ โดยที่ x ลบหนึ่งน้อยกว่าศูนย์ ตัดกันได้ไหม ตัดกันค่ะ คำตอบของมันก็จะเป็น หนึ่ง กับลบหนึ่ง ในกรณีที่ x มากกว่าเท่ากับหนึ่ง กับ x น้อยกว่าหนึ่ง โอเคนะ นั่นหมายความว่าทางซ้าย ทางซ้ายก็ดูก้อนล่าง ทางซ้ายได้ลบหนึ่งนะคะ ทางขวาได้หนึ่ง แสดงว่า ไม่มีลิมิต ที่ x เท่ากับหนึ่ง โอเค พอได้ยัง ต่อมาค่ะ ก้อนข้างล่างล่ะ ก้อนข้างล่างทำเหมือนกัน อย่าคิดว่ารอดนะ นี่ก็จะเป็น x คูณกับ x เมื่อ x มากกว่าเท่ากับศูนย์ อีกอันนึง x คูณกับลบ x เมื่อ x น้อยกว่าศูนย์ ดังนั้นสุดท้ายออกมาเป็นอะไร ข้างบนได้เป็น x กำลังสอง เมื่อ x มากกว่าเท่ากับศูนย์ อีกอันข้างล่างก็จะเป็นลบ x กำลังสอง เมื่อ x น้อยกว่าศูนย์ แต่โจทย์เขาถามว่าอะไร โจทย์เขาถามหาศูนย์ถูกไหม ทางลบก็ได้ลบศูนย์ก็คือศูนย์ ทางบวกก็ได้ศูนย์กำลังสองก็เป็นศูนย์ ถูกไหมคะ ตอบศูนย์ค่ะ จบแล้วการทบทวนลิมิตของฟังก์ชันนะคะ หวังว่านักเรียนจะตั้งใจเรียนตั้งใจทบทวนเหมือนครูตั้งใจทำคลิปให้นะคะ ขอบคุณทุกคนมาก แต่ถ้าเกิดฟังแล้วแบบฟังหลายรอบแล้วก็ยังไม่เก็ต อยากให้ครูอธิบายให้ฟังอีกรอบก็ไปหาครูได้ที่ห้องพักครูเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ ขอให้โชคดีค่ะ แล้วเจอกันในคลิปความต่อเนื่องของฟังก์ชันนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ